สวัสดีจ้าเกาหลีบ้านนอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินลาบเทาจ้าเทาเกาหลีเด้อจ้า ผักแกล้มเฮามีแต่อ่า อิหยังก่อ บักอันพริก มามาค่ะ กับของหวาน เฮ็ดเค้กกล้วยหอมเฮ็ดแบบง่ายๆง่ายๆพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดอ่าเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเนาะจ้ะลองเฮ็ดเบิ่งง่ายแรงค่ะ มีแค่ไข่กล้วยหอมแล้วก็อ่านมเนาะจ้ะ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลย แล้วก็บ่ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะ เพราะว่ากล้วยเราหวานอยู่แล้วแซ่บแรง นี่เนาะค่ะ เนื้อก็จะแบบนิ่มๆแซ่บ ลองไปเฮ็ดให้ เด็กน้อยกินอยู่บ้านนะจ้ะ มาเด้อมาเด้อ เอ้าลืมข้าวเหนียว จ้าไปเอาข้าวเหนียวมาเนาะ ข้าวเหนียวสองอาทิตย์แล้วยังกินบ่หมด มามาแซ่บๆนำกัน พี่น้อง เทาเกาหลีเด้อจ้ะ อืม รสชาติคือกันกับเทาไทยเลยค่ะ แต่ว่า เทาเกาหลีเลาสิแบบ อ่า มีความเค็มหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเฮ็ดเราจะบ่ใส่น้ำปลาหลาย ปรุงเบิ่งก่อน หอมตะไคร้ค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกัน แดดแรงๆอยู่บ้านอากาศอุ่นเนาะจ้ะ เพราะว่ายามมื้อวันแดดจะเข้ามาค่ะ ก็เลยบ่หนาว แต่ก็ใส่เสื้อคือเก่า ใส่เสื้อแขนยาวคือเก่า แต่ร้อนนะจ้ะ แซ่บแรงจ้ะบ่ได้กินโดนแล้ว วิธีทำสิเฮ็ดไว้ลงไว้ในช่องเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่ง ลองกินเบิ่ง ไปเบิ่งได้ในช่องเนาะค่ะ ช่วงนี้หนาว บ่มีอ่าถั่วฝักยาวก็บ่เป็นหยัง เรามีผักอิหยังเราใส่ลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวกับบักเขือ บักเขือก็แพงแพงก็เลยบ่บ่ซื้อดอก ที่จริงมันต้องใส่บักเขือเหลืองเขือคืนจั่งซี้เนาะจ้ะจั่งสิแซ่บ แต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกัน เรามีผักอิหยังเราก็ใส่ลงไป ลาบเทาที่ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้กับข้าวคั่วแค่นั้นจ้ะ ผักเราใส่ผักอิหยังก็ได้แบบ ที่เรามักเนาะค่ะ เกาหลีหากิน อั่น หน้าได้แต่หน้าหนาวนะจ้ะ หน้าร้อนก็สิเป็นแบบ เอ่อ เป็นแห้ง เป็นแห้งสำเร็จแล้วนะจ้ะ อากาศยังหนาวอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ลบแปด แซ่บ สำหรับผู้ใดอยู่เกาหลี อ่า อยากกิน อยู่นำอั่น อยู่นำมาร์ทเนาะจ้ะ มันจะมี อ่า อยู่โซนของสดน่ะค่ะ บางมาร์ทก็มี บางมาร์ทก็บ่มีเนาะค่ะ พวกนำโซนอาหารทะเลอะค่ะ ลองเข้าไปหาเบิ่ง ลาบ ลาบมื้อวานเนาะจ้ะ คั่ว อืม ผักกะหล่ำเนี่ย อืม ว่าสิตำบักหุ่งพี่น้อง ก็เลยได้ลาบเทาก็เลยบ่ตำเนาะจ้ะ หลายแนวมันกินบ่หมดเนาะค่ะ เทิงอากาศหนาวเลยเลยบ่คิดอยาก หน้าก็สิซีดแหน่น้อยแล้วจ้ะ บ่ได้บ่ได้ทาลิปเลยมื้อนี้ ตะไคร้ อืม แซ่บหลาย อืม เกาหลีอ่า เขาเจ้าเฮ็ดลาบเทาจั่งใดเขาเจ้าก็เฮ็ดคล้ายคล้ายกัน แต่ว่า อาจสิบ่มีบ่ใส่ป่นคือบ้านเราเนาะจ้ะ บ่มีปลาร้าใส่จั่งซี้เนาะ มันก็เลยรสชาติก็เลย ออกคล้ายคล้ายกัน แต่ว่ามันสิแบบรสชาติขาดปลาร้า แล้วก็ของเราจะแซ่บกว่า เพราะว่ามันหอมเครื่องเนาะจ้ะ จ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณ ที่อันรับชมคลิปให้นะจ้าขอบคุณหลายๆก็ฝากช่องน้อยๆไว้ในดวงใจแหน่เด้อจ้า สิพยายามปรับปรุงคลิปเสีย พยายามหาคลิปดีๆมาลงให้เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่อ่าติดที่ทุกติดตาอ่าการติดตามการรับชมรับฟังนะจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า คันมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแหน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ